ผมชื่อนัทครับเรียนนิติสาชั้นปีที่หนึ่ง แต่มาอยู่นี่ยังไม่มีเพื่อนเลยสักคนบางทีมันก็เหงาและใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันเนอะแกใส่ชุดใหม่คลผมฟิงขนแดบ่โฉจ้าอุ๊อ,อุตะ่ะนี่บอลลูนเด็กคณะอะไรวะหล่อมากเลยอะฮานะจริงๆแกหลับนอนดีปะคืนนี้เลยปะจัดการเอาไงดีจะนั่งฝั่งนี้ จะนั่งฝั่งนี้แล้วกนันจะถามชื่อนะนจะถามคณะโ <Okay. S 2> อเคแล้ถ้าน้องถามว่าฉันเป็นใครหล่อนกรุณาบอกเลยนะาสนนา,า,าออนะว่าฉันเป็นดาวมหาลัยเออออรีบไปแต่บอกนะว่าฉันเป็นผู้พี่โอเคเออออ สว,ส,สวัสดีค่ะสวัสดีครับ,รบมมาแต่น้องชื่ออะไรจะ๊ะชื่อนัทครับ <c oughs> เอพี่ชื่อฮาหน่านะจะ๊ะอ๋อดาวมหาลายัยส่วนนี่เพื่อนพี่บอลลูนได้ที่ดาวขณะแค่นั้นแรกเออแล้วว่าตอน้องนัทเนี่ยมาจากคณะอะไรล่ะคะคณะน,นิติศาสตร์ ขนาดเดียวกันเอาน้องมีพี่เท็กหรือยังจ๊ะยังไม่มีสนใจพวกพี่สองคนไหมพี่สองคนเป็นพี่เท็กให้ได้นะแต่ว่าคืนเนี้ยพวกพี่จะรับน้องกันนะสนใจไปไหมล่ะสนใจจะเต็มเลยจริงเอาไงดีว่าเราสนใจป้าจะปฏิเสธพี่สองคนนี้ยังไงดีนะถ้าคืนเราไปด้วยแย่แน่เลย แต่ท่านบินจะท่านล่าโอเคปะ กันนะกระนาเนี่ยแค่จะพาไปกินนมมีร้านนึงอร่อยมากก็แค่นั้นแหละค่ะ จัดเต็มใช่ไหมชิมบ้าแล้วไงห้าร้อยได้ไหมมีแล้วคุณคุณเลยห้าร้อยตั้งใจเรียนข้าใจไหมคะ,ะสำคัญมากเนาะพวกพี่นี่ตั้งใจเรียนมากกิจกรรมก็ไม่เคยขาดนะแบ่งเวลาให้แฟนผู้ชายส่วนมากก็จะมองพี่ว่าพวกพี่อะแรงแรงแต่จริง,ง <ๆ S 2> จริงแรงไม่แรงแรงตรงไหนสิพราะว่เด็กเรียนนะจ้าเห็นอย่างเงี้ยแต่งตัวอย่างงี้ไม่ใช่ว่าจะไปเจอทุกวัน ในใจได้จริงๆค่ะเพราะว่าพ <il> ี่ทรายก็เห้การเขาไกลไม่ใช่หรอกพี่ทรายทรายก็อร่อยอาจจะหยิ่งๆบางคอหุ่นน้อยหยิ่งแดงๆแต่ว่าความจริงเราเปลี่น้ยงจริง มเดันนะบางทีการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะรุ่นพี่ก็มีแต่หน้ารักน่ารักทั้งนั้นเลยแถมยังพปรพูนเหมือนได้อยู่กับครอบครัวใหม่ครอบครัวใหญ่ซสด้วยสิ